ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกันครับว่าจะมีข่าวอะไรที่สนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงวันนี้ เสนอต่อสมาคม 2 กุนซือเกาหลีใต้สนใจจะคุมทีมชาติไทยนะ โดยกันที่ทางเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติไทยเปิดเผยผ่านรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิงแนะนำเสนอสมาคมฟุตบอลไทยหันมาลองใช้กุนซือจากเกาหลีใต้คุมทัพช้างศึกทีมชาติไทยต่อจากทางเซนเซอากิระนิชิโนะ โดยกันที่สืบเนื่องมาจากผลงานทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของเซนเซอากิระนิชิโนะเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นที่ไม่สามารถชนะใครได้เลยมากถึง8นัดติดต่อกันพร้อมกับพาทีมชาติไทยตกรอบคัดบอลโลกโซนเอเชีย ด้วยผลงานที่เป็นรอง2ทีมอาเซียนทั้งเวียดนามและก็มาเลเซีย โดยเงินทางเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนได้เสนอให้กับทางสมาคมฟุตบอลไทยโดยการเสนอชื่อ2กุนซือมาให้ได้พิจารณาจากคำแนะนำของเพื่อนเอเจนต์ชาวเกาหลีใต้ โดยรายแรกก็คือชุนเฮซองอดีตผู้ช่วยกุสฮิลดิงที่พาทีมชาติเกาหลีใต้คว้าอันดับ4ฟุตบอลโลกปี 2002 ซึ่งโค้ชชุนคนนี้เป็นเพื่อนร่วมทีมกับทางปิยพงษ์ผิวอ่อนสมัยที่ทั้งคู่นั้นอยู่ร่วมทีมเดียวกันที่สโมสรลัคกี้โกสตาร์และเขายังผ่านการเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติเกาหลีใต้ชุดU23 ปีมาแล้วอีกด้วยนะ ส่วนคนที่2ก็คือฮองเมียนโบอดีตปราการหลังทีมชาติเกาหลีใต้ชุดคว้าอันดับ4ฟุตบอลโลกปี 2002 ปัจจุบันเขาคนนี้คุมทีมอุซานฮุนไดที่บึงจะชนะ BG ปทุมคว้าแชมป์กลุ่ม ACL 2021 รอบแบ่งกลุ่มทะลุเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งหากทีมชาติไทยได้กุนซือเกาหลีใต้เข้ามาเขาอาจจะมาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของความฟิตของผู้เล่นก็เป็นได้อย่างที่เห็นชัดเจนในเกมคัดบอลโลกเอเชียที่ UAE นั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้2คนที่ทางกุนซือเกาหลีใต้ที่ปิยพงษ์ผิวอ่อนแนะนำมาต้องรอดูกันต่อไปว่าทางสมาคมนั้นสนใจจะรับฟังไหม ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกตอนนี้เชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดาวยิงอุระวะเรดไดมอนด์ปฏิเสธข้อเสนอทีมของชนาธิป โดยกันทางสปอร์ตอาอิชิเอเน็กนะฮะสื่อของญี่ปุ่นออกมารายงานมาว่าสโมสรฟุตบอลฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรทีมในศึกเจลีกของญี่ปุ่นกำลังเดินหน้าทำผลงานได้ดีและยื่นข้อเสนอกับทางชินโซโคโรกิดาวยิงวัย 34 ปีระดับตำนานสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ทีมในลีกเดียวกันและยังเป็นดาวยิงระดับตำนานของศึกฟุตบอลเจลีก1ประเทศญี่ปุ่นลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 454 เกมยิงไปถึง 158 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 2 สโมสรให้กับทางคาชิมะแอตเลอร์และก็อุระวะเรดไดมอนด์ โดยสโมสรฟุตบอลฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรนั้น ที่เพิ่งเสียแอนเดอร์สันโลเปสดาวยิงชาวบราซิลออกไปจากทีมให้กับทางอูหันในลีกจีนเล็งจะเสริมทัพเกมรุกด้วยการยื่นข้อเสนอให้กับทางชินโซโคโรกิดาวยิงวัย34 ปีรายนี้ของสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ที่เคยร่วมงานกับทางมิชา มิเฮโรเปโตวิชในอุระวะมาร่วมทีมโดยล่าสุดมีรายงานมาว่าชินโซโคโรกิคนนี้ได้ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวไปแล้วเนื่องจากจะยังขอเดินหน้าต่อสู้เพื่อจะไปพาทีมนั้นลุ้นโควต้าไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการ AFC Champions League 2022 แม้ว่าโอกาสจะลงสนามน้อยก็ตามทีเพราะกองหน้าของอุระวะอย่างคาสเปอร์ยังเคอร์ชาวเดนมาร์กนั้นกำลังท็อปฟอร์มรวมไปถึงยังคว้าตัวเอทารุอิซากะจากทางคาชิวะเรโซมาร่วมทีมเพิ่มอีกด้วยนะ สำหรับทางชินโซดาวยิงวัย34 ปีรายนี้อดีตทีมชาติญี่ปุ่นในรายการในลีกในปีนี้ลงเล่นไปแล้วถึง 15 เกมยิงไปถึง 1 ประตูอยู่กับทางอุระวะเรดไดมอนด์มาตั้งแต่ปี 2013 เคยพาทีมคว้าแชมป์ AFC Champions League 2017 และก็รองแชมป์ปี 2019 นอกจากนั้นยังพาทีมคว้าแชมป์เจลีกคัพ 2016 แชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพ 2018 อีกด้วยนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ชนาธิปคงจะเสียใจอย่างแน่นอนน่าเสียดายที่ไม่ได้เขาคนนี้มาร่วมทีม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แข้งเวียดนามรับเกียรติบัตรจากนายกรัฐมนตรีหลังทะลุเข้าสู่รอบ 12 ทีมคัดบอลโลกโซนเอเชีย โดยการนี้ความเคลื่อนไหวของทีมชาติเวียดนามหลังจากที่ทะลุเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบคัดเลือกล่าสุดนั้น ได้เข้าไปรับเกียรติบัตรจากทางฝัมมินจินนายกรัฐมนตรีของทางเวียดนาม โดยทางฝัมมินจินนั้นนายกรัฐมนตรีของทางเวียดนามได้มอบเกียรติบัตรเพื่อยกย่องผลงานอันยอดเยี่ยมให้กับตัวแทนทีมชาติเวียดนามที่เข้าร่วมพิธีอาทิเช่นรองประธานสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเวียดนามส่วนนักเตะที่เข้าร่วมในครั้งนี้ได้แก่โดดุยมานเหงียนควงไห่และก็ดวนมันเฮา สำหรับทีมชาติเวียดนามอยู่ร่วมสาย B ในรอบ 12 ทีมสุดท้ายคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียกับญี่ปุ่นและก็ออสเตรเลียซาอุดิอาระเบียจีนและก็โอมานนั่นเองโอ้โหเป็นว่างานนี้ถือว่าเป็นขวัญและก็กำลังใจนะผมให้กับนักเตะเวียดนามทุกๆคนครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ มีเงื่อนงำไหมเนี่ยแฟนฟุตซอลตั้งคำถามปูปิสแยกทางโต๊ะเล็กไทยมีนัยยะแอบแฝงจริงหรือไม่ โดยเงินทางแฟนโต๊ะเล็กไทยครุ่นคิดเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำอย่างแน่นอนชี้ปูปิสแยกทางก่อนจะเริ่มฟุตซอลโลกต้องมีนัยยะแอบแฝง เพราะขนาดแข้งโต๊ะเล็กทีมชาติกันเองยังสงสัยเลยเผยข่าวอาจจะไปคุมเบนฟิก้าแต่เหตุใดสมาคมฟุตบอลไทยไม่รั้งตัวไว้แล้วค่อยไปก็ยังทันโดยมุ่งเป้าเรื่องค้างเงินสมาคมฟุตบอลไทยไม่ยอมจ่ายเงินให้กับทางปูปิสจริงหรือไม่จนบทสรุปไม่ได้ไปต่อกับทีมฟุตซอลไทยทั้งที่เป็นคนพาทีมไปเล่นในรอบสุดท้ายฟุตซอลโลกขนาดนี้ โดยจากกรณีดังกล่าวนะผมเป็นข่าวช็อกวงการโต๊ะเล็กไทยนะฮะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ทางโคเซ่มาเรียปาปอสเมนเดสหรือโปปิส แยกทางจากการเป็นกุนซือใหญ่ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยหลังเสร็จสิ้นภารกิจในการคัดฟุตซอลโลกปี 2021 อีกทั้งในส่วนของณัฐวุฒิ หมัดยะลานแข้งโต๊ะเล็กทีมชาติไทยก็มาโพสต์ Facebook แบบมีนัยยะมาว่าแค่เปลี่ยนม้ากลางศึกก็ยากที่จะประสบความสำเร็จแล้วนี่เปลี่ยนแม่ทัพกลางศึกจะประสบความสำเร็จจริงๆหรอคุณรู้ไม่พูดคนพูดไม่รู้ทำให้ยิ่งเกิดข้อสงสัยแก่แฟนฟุตซอลเป็นอย่างยิ่งเลยนะ แม้ว่าตอนนี้นะผมจะมีการประกาศแต่งตั้งทีมงานผู้ฝึกสอนฟุตซอลทีมชาติไทยชุดใหม่โดยจะให้โค้ชหมีรักพลสายเนตรงามเป็นกุนซือใหญ่แทนโดยมีโค้ชดมอุดมทวีสุขเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนและก็ให้คาร์ลอสเซซ่านูเนสอาโกเป็นที่ปรึกษาด้านเทคนิคและก็ด้านการวิเคราะห์เพื่อเตรียมทีมในการแข่งขันฟุตซอลอินเตอร์คอนติเนนทัลปรีเวิลด์คัพวันที่ 25 ถึงวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ก่อนจะไปลุยฟุตซอลโลกปี 2021 ที่ลิทัวเนียเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันระหว่างวันที่ 12 กันยายน ถึงวันที่ 3 ตุลาคม อย่างไรก็ตามแฟนโต๊ะเล็กชาวไทยต่างแสดงความสงสัยอย่างคับคั่งบนโลกออนไลน์นะฮะกับการแยกทางของปูปิสครั้งนี้เนื่องจากทีมฟุตซอลทีมชาติไทย ทั้งที่กำลังจะมีคิวไปเล่นฟุตซอลโลกปี 2021 ในช่วงเดือนกันยายนนี้แต่นั้นมาเปลี่ยนแม่ทัพกลางคันซึ่งแฟนบอลส่วนใหญ่ มุ่งเป้าไปที่เรื่องเงินที่ว่าหรือสมาคมฟุตบอลกีฬาแห่งประเทศไทยอาจจะมีปัญหาเรื่องการค้างค่าจ่ายนะฮะเป็นการจ่ายเงินให้กับทางปูปิสหรือไม่จนทำให้เฮดโค้ชชาวสเปนนี้ตัดสินใจแยกทางทันทีนอกจากนี้ชาวเน็ตบางรายก็ได้เผยมาว่าการที่ปูปิสแยกทางทีมชาติไทยเพราะว่าได้รับข้อเสนอจากสโมสรเบนฟิก้าทีมตัวเล็กในลีกสูงสุดของโปรตุเกสให้ไปคุมทีมนั้นแต่ทางสมาคมไทยก็ควรจะรั้งตัวไว้ก่อนและให้เขาไปหลังจบทัวร์นาเมนต์ฟุตซอลโลกดีกว่าหรือไม่แล้วมาเปลี่ยนเอากลางคันแบบนี้อาจทำให้โต๊ะเล็กไทยไม่ประสบความสำเร็จก็เป็นได้ สำหรับทางประวัติเส้นทางปูปิสกับทีมชาติไทยนั้นได้เริ่มเข้ามาทำทีมไทยในปี 2008 พาทีมไทยคว้ารองแชมป์เอเชียและเข้าแข่งขันฟุตซอลโลกจากนั้นสมาคมก็ยกเลิกสัญญาในปี 2011 เจ้าตัวก็หวนกลับมาคุมทีมสโมสรชลบุรีบลูเวฟพาทีมคว้าแชมป์สโมสรเอเชียสมัยแรกในปี 2013 และก็กลับมาคุมทีมชาติไทยกันอีกครั้งในปี 2017 จนถึงปัจจุบันนี้ก่อนที่ล่าสุดจะพาตัวเล็กไทยนั้นคว้าตั๋วไปเล่นฟุตซอลโลกปี 2021 ที่ลิทัวเนียได้สำเร็จนั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้คำถามตัวเบิ่มเลยนะฮะว่าเกิดอะไรกันขึ้นกันแน่หลังม่านในการปิดฉากของปูปิสคนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าความจริงจะเปิดเผยไหมต้องรอลุ้นกัน และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ